สามช่าฮาทั่วไทย จุ๊จุ๊
วันนี้อยู่งานวันเกิด วันคล้ายวันเกิดคุณแม่พี่มี่นะครับ พี่มี่ลักกี้ยุทธ
พี่บอลบอกเล่นเมืองทองพี่วันนี้
ใช่นี่หมดแล้วหมดแล้ว นี่น้ำปลาหวานน้ำปลาหวานมะม่วงน้ำป้ลาหวาน
โอ เป็นแบบนี้เลยนะฮะ
พี่สาวเอาไปฝากพี่ตั๊กด้วย นี่แน่นๆเลยเครื่องนะ
นี่แล้วก็มีมะม่วง ครับ
ใช่ใช่
พร้อมนะครับ
ครับผม อันนี้มะม่วงอะไรพี่
อันนี้มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะ
เสียงวอร์มเสียง
สวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายขอฝากหักน้องฝากไม่อายนี้นะมาน้องหวังประคองความรักให้สดใสจัดน้องคนดี
มึงก็ติงตองนะ
หรือที่ว่าอายอยากจนว่าอายอยากจนคนบ่ มี
อ้อยใจแดนอีสาน
อายจะหาเงินพร้อมไปขอแต่งค่าดองแพงอายพร้อมจะไปขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้นวันวิวาห์
เฮ้เฮ้ ขอบคุณเครื่องเสียง PS Studio บ้านหม้อนะครับผม อยู่ที่สี่แยกบ้านแขกนะฮะ
บ้านหม้อ บ้านหม้อครับ
บ้านหม้อ ครับผมสี่แยกบ้านหม้อ ถ้ารถดีๆต้อง สี่แยก สวนสมเด็จ อยู่ตรงสี่แยกบ้านแขก นั่นแหละโรงพยาบาลอสมเด็จอ๋อ นะครับรถดีนะครับผมลักกี้ สตูดิโอ
โอ้โหเอาไปรวมกันหมดแล้วเวน
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอะไรนะ
ค่อยๆพูดค่อยๆโปรโมททีละอย่าง
เครื่องเสียงไอ้ร
เครื่องเสียง PS
ถดี
รถดีนี่ก็ต้องลักกี้ยุทธคา
รถดีใส่อาหารอร่อย
ไม่ใช่เครื่องปรุงอาหาร
อะไร อ๋อ
ลักกี้ยุทธคาน้องชาย
ลักกี้ยุทธคานะครับผมอยู่ที่
ใช่
บ้านหม้อนะครับผมนะฮะเป็นรถที่ดีเครื่องเสียงดี ไม่ใช่ละ
ไป
เอาไงดี
เครื่องเสียงอยู่บ้านหม้อ
เครื่องเสียงอยู่บ้านหม้อ
นะ
แล้วรถอยู่
รถอยู่สี่แยกปากเกร็ด สี่แยกปากสวนสมเด็จ
สี่แยกปากเกร็ดรถเด็ดยุทธคา โอ้ยอะไรวะพี่ มันยังไงนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โปรโมทเองมึงร้องอย่างเดียว
ไม่คือคนดู
มึงเดี๋ยวพี่ร้องเนี่ยเดี๋ยวพี่โปรโมทให้
อันนี้มีใครเล่นยังไม่มีใครเล่นกับพี่ใช่ไหม
ไม่มีเลย
เนี่ยเห็นปะ
นะแล้วก็ไม่มีใครกล้าเล่นด้วยมีมึงคนแรก
รถดี ลักกี้กะเพราควายไอ้บุ๋ม
ไอ้เหี้ยกะเพราควายรอแป๊บดิ มึงก็ไปปนกันมั่วเลยทั้งรถทั้งกะเพราทั้งอะไรเครื่องเสียง
หมดแล้ว อย่าลืมครับรถนะครับผมคุณภาพที่ดีนะครับผมนะฮะอยู่ตรงสี่แยกสวนสมเด็จนะครับผม
ปากเกร็ดนนทบุรี
ปากเกร็ดนนทบุรีเครื่องเสียงดีมีคุณภาพ
ก็ต้องที่สี่แยก
สี่แยกมหาสวรรค์
ไปหาพ่อมาสิ
ไปดูว่ากรุงธนยังอยู่ไหม
อ๋อ
เอ้ยไม่อยู่แล้วนี่หว่า
เปลี่ยนไปละ
เจ๊จันยาสาย
พรชัย
พรชัย
ใช่ฮะ
บริหารงาน
แน่นอนเลย
ครับผม
นะครับเรียกว่าเป็นผู้มีพระคุณกันแล้วกันให้กับพวกเราทีมงานตลกคาเฟ่อย่างเรา
ลักกี้ชื่อนี้มีแต่ให้
นี่คุณพ่อเจอคุณพ่อยัง
พ่อสวัสดีครับ
พ่อพี่มี่พ่อจ๋า
พ่อสวัสดี ทำไมเรียกพ่อ
อ่ะ
ทำไมเรียกเขาพ่อ
ก็นับถือเขาไงเรียกพ่อ
เขาเคยได้กับแม่พี่เหรอ
สองครั้ง ไม่ใช่เวลาเรานับถือใครเราก็เรียกเขาพ่อเรียกเขาป๋าอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ โอ้ขอโทษ ขอโทษครับพ่อ
เอาแม่มึงก็โดนเหรอ
แม่ โอ้หน้าแป๊บเดียวได้พ่อสองคนเลย
พ่อ เขาหล่อพ่อเขาหล่อ
คุณพ่อ
นี่กลับไปบ้านแล้วนะนี่กลับมาอีกทีหนึ่งมาดูน้องบอลเนี่ย
ครับผม โอ้โหขอบคุณคุณพ่อครับ
กลับมาหาน้องบอลเนี่ยกลับไปบ้านแล้ว
เดี๋ยวพาพ่อไปเที่ยวอิมแพคเนี่ย
โอ้ย2 ทุ่มพ่อกินยาเบาหวานนอนแล้ว
อ๋อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
เพลงช้ามั่งน้องชายเพลงช้ามั่งเขาขอมาเลยเต๋านี่ขาดไม่ได้เลยนะ
ฮะ เต๋าติงตอง
เอามาทำเพี้ยอะไรตื่นสาย เต๋าสมชาย เต๋าสมชาย โลกทั้งใบมันละคร
ได้อันนี้มัน อันนี้ไม่ไอ้อย่างหนึ่งเมื่อกี้
นี่แหละนี่แหละ นะครับ นี่เพลงนี้เลยเพลงนี้ขอกันมาเยอะเลยขอกันมาเยอะ ขอบคุณน้องชาย ตาอีกสักเพลงได้ไหม
ได้หมดทุกเพลงอะพี่
<laughs>
พี่ขอเพลงอะไรเหรอ
อังก็ขอเต๋าก่อน
ต่างคนเข้าใจ แต่ก็เรียนรู้ทุกอย่างที่ต้องเราแค่มองสายตาก็พอรู้ใจมีเธอ มีฉัน ก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน แค่เรารักกัน ทุกๆนาทีเครื่องเสียงโคตรดีเลยพี่เอฟบ้านหม้อ บอกได้เลยเราไม่ใช้อะไรง่ายๆอย่างที่นายคิดนะเว้ย เฉียบ เอาน้องเปลี่ยนชุดแล้วเหรอลูก น้องพูดแล้วเปลี่ยนชุดแล้ว
ปล่อย
เหตุการณ์วันนั้นต่างจากวันนี้ ดอนเมือง
ถูกต้อง
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สามช่าฮาทั่วไทยด้วยครับต่อไปคลิปอะไรฝากติดตามนะครับบ๊ายบายจุ๊บ